สวัสดีครับ เรามาดูประวัติพระคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเราชาวพุทธ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองบ้านเมือง เทพารักษ์ทั้ง 5 นี้ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ประดิษฐานอยู่ในศาลเทพารักษ์ แห่งศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร โดยมีพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬไชยศรี เจ้าเจตคุปต์ และเจ้าหอกลอง เมื่อเราไหว้เสาหลักเมืองเสร็จแล้วก็มาต่อที่ศาลเทพารักษ์ เพื่อหลักชัยในการดำรงชีวิต เรามาดูว่าแต่ละองค์คือใครทำหน้าที่อะไร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป มาเริ่มที่องค์แรกครับ พระเสื้อเมือง รูปเทพารักษ์หล่อด้วยสำริดปิดทอง ประทับยืนบนฐานสิงห์ พระหัตถ์ซ้ายทรงคทาวุธ พระหัตถ์ขวายกชูขึ้นทรงจักราวุธ พระเสื้อเมืองเป็นเทพารักษ์คุ้มครอง ป้องกันภัย ทั้งทางบกและทางน้ำ คุ้มไพร่พล รักษาบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุข แคล้วคลาดปราศจากอริราชศัตรูมาลุกลาน องค์ที่สองพระทรงเมือง รูปเทพารักษ์หล่อด้วยสำริดปิดทอง ประทับยืนบนฐานปัด พระหัตถ์ซ้ายทรงพระขรรค์ พระหัตถ์ขวายกชูขึ้น ทรงถือสัง พระทรงเมืองเป็นเทพารักษ์ที่มีหน้าที่ปกป้องดูแลทุกสุขของประชาชนทั้งแผ่นดิน และดูแลความผาสุกของประเทศ องค์ที่สามพระกาฬไชยศรี รูปเทพารักษ์สี่กร หล่อด้วยสำริดปิดทอง ประทับบนหลังนกแสก ซึ่งอยู่บนแท่นสี่เหลี่ยมปิดทอง พระหัตถ์ซ้ายบนยกชูทรงเชือกบาท พระหัตถ์ซ้ายบนยกชูทรงเชือกบาท ไว้สำหรับคล้องมัดปราณของพวกมนุษย์ผู้ถึงฆาต พระหัตถ์ซ้ายล่างยกเสมอพระนาภีคือสะดือ พระหัตถ์ขวาบนยกชูทรงชวลา พระหัตถ์ขวาล่างทรงพระขรรค์ พระกาฬไชยศรีเป็นเทพารักษ์ที่เป็นบริวารพระยม มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ผู้ใดทำความชั่ว รวมทั้งสอดส่องดูแลบุคคลอันธพาลในยามค่ำคืน ด้วยการขี่นกแสกออกตรวจตรา และเมื่อบุคคลใดถึงฆาต ก็นำตัวไปให้พระยมชำระความ ถ้าทำความดีก็ส่งขึ้นสวรรค์ ทำความชั่วก็ส่งลงนรก และจากการที่พระกาฬขี่นกแสกรับวิญญาณจึงทำให้เกิดความเชื่อ หากนกแสกบินไปเกาะบ้านใคร บ้านนั้นจะมีคนตาย จนกลายเป็นความหวาดกลัว จนถึงขั้นไล่นกแสกทำร้ายนกแสกกันเลย แต่อย่าไปทำร้ายน้องนกแสกเลยนะครับ น้องนกแสกเนี่ยเขาช่วยจับหนู องค์ที่ 4 เจ้าพ่อเจตคุปต์ รูปเทพารักษ์จำหลักด้วยไม้ปิดทองทั้งองค์ ประทับยืนบนแท่นพระหัตถ์ทั้งสองยกเสมอระดับพระอุระ พระหัตถ์ขวาเหมือนถือเป็นเครื่องจด พระหัตถ์ซ้ายถือใบลาน อัครสันธานาสำหรับจดบันทึกความชั่วร้ายของชาวเมือง เจ้าพ่อเจตคุปต์ท่านเป็นเทพารักษ์ที่เป็นบริวารพระยม มีหน้าที่จดบันทึกความชั่วร้ายของมนุษย์ที่ตายไป แล้วนำเสนอต่อพระยม และองค์ที่ 5 เจ้าพ่อหอกลอง รูปเทพารักษ์หล่อด้วยสำริดปิดทอง ประทับยืนบนแท่นแปดเหลี่ยม พระหัตถ์ทั้งสองยกเสมอระดับพระอุระ พระหัตถ์ขวาทรงดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายทรงเขาสัตว์สำหรับใช้เป่าเป็นสัญญาณเรียกประชุมไพร่พล ให้เข้ามาประจำหน้าที่ตามธรรมเนียมปฏิบัติในสมัยโบราณ เจ้าพ่อหอกลองเป็นเทพารักษ์ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดิน ทั้งนี้เทพทั้ง 5 ยังเป็นเทพที่คอยเตือนสติให้มนุษย์รู้จักดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ เช่นพระกาฬไชยศรีที่พร้อมมารับวิญญาณเราทุกเมื่อ เจ้าพ่อเจตคุปต์ที่คอยบันทึกความผิดของเรา เจ้าพ่อหอกลองผู้คอยบอกวันเวลาที่ล่วงเลยผ่านไป และอีกในหนึ่งตามความจริงเพื่อให้เรานอบน้อมระลึกถึงการมีเอกราช ให้ภูมิใจในความเป็นไทยของบรรพบุรุษที่ก่อบ้านสร้างเมืองกันมา กว่าจะเป็นไทยเป็นประเทศไทย ไร้ซึ่งการเป็นเมืองขึ้น เพื่อความเป็นสิริมงคลจะได้สบายใจ กระผมอยากจะยกตัวอย่างว่าการจะไปขอใครเขาทำงาน หรือเราอยากจะได้งานทำเรายังต้องนอบน้อมเลยใช่ไหมครับ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่อาจจะเกิดสิ่งไม่ดีกับตัวได้นะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับผม ช่องของผมเองก็มีแต่งเพลงไว้ด้วย ฟังสบายหูบ้างไม่สบายหูบ้าง รู้แล้วก็ปล่อยวางนะครับผม ลากันไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดี